สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง คือเราขับรถ PCX 160แล้วอาการมันก็คืออยู่ๆท่อของเราก็มีเสียงดังแปลกๆ แล้วทีนี้รถมันก็อืดๆบิดบิดแล้วมันก็ไม่ค่อยออกค่ะ พอเราไปให้ช่างเช็คดู ช่างเขาบอกว่ามันไม่มีประเก็นท่อไอเสียมาให้เรา ที่เราขับจะเป็นตัวนี้ PCX 160ท่อไอเสียประเก็นท่อไอเสียคือตรงนี้ค่ะ นี่คือประเก็นท่อไอเสีย ตัวนี้ พอเขาใส่ให้ แล้วเราก็เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกรองอากาศของรถอะค่ะ ให้ดูกรองอากาศ แต่เราไม่ลืมถ่ายรูปเอาไว้ว่ากรองอากาศมันดำมาก ก็คือเป็นกรองตัวนี้เลย เราไปเปลี่ยนให้ช่างที่ร้านเขาเปลี่ยนอยู่180 บาท แต่ถ้าซื้อเองก็จะถูกกว่านะคะ ซื้อมาเปลี่ยนเองก็จะราคานี้เลย ใน Shopee เพื่อนๆก็เลือกเอาเลยว่าจะเอาแบบไหน แล้วก็ให้เขาดูประเก็นตรงท่อค่ะ เมื่อกี้ กดประเก็น ตัวนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนมาแล้วรถแบบว่า ท่อก็คือเวลาเราสตาร์ทใช่ไหม สตาร์ทแล้วเราก็เหมือนมันเราก็ต้องบิดบิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะได้ยินเสียงท่อเลยว่าท่อมันดังแปลกๆ ดังไม่นิ่มเหมือนปกติมีเสียงอะ แล้วแบบรถมันก็อืดมากแล้วแบบ เวลาเราจะบิดแซงอะมันเงี้ยมันก็แบบว่ามันอืดๆ แล้วพอเขาเปิดไอ้ชุดข้างมาใช่ไหม แต่นี้มันเราก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ เขาก็เป่าชุดข้างให้ว่าฝุ่นเต็มเลย แต่ที่เราเปลี่ยนก็จะเป็นตัวนี้ เขาเปลี่ยนประเก็นให้ แล้วก็มีเปลี่ยนกรองอากาศ เพราะว่ากรองมันดำพอเราเปลี่ยนใช่ไหม เวลาบิดแล้วมันก็จะว่า มันจะมีเหมือนมีแรงอะบอกไม่ถูก แต่ก็ดีขึ้นนะคะ แต่ตัวเนี้ยก็คือ ถ้าเปลี่ยนประเก็นก็คือจะไม่มีเสียงท่อ ถ้าเพื่อนคนไหนแบบว่าเวลาสตาร์ทแล้วแบบ เสียงมันมีเสียงท่อ แล้วท่อมันก็ตดด้วย บอกไงท่อมันปอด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 อย่างเงี้ย โอเค เราก็เปลี่ยนไปแล้วก็ดีขึ้น ที่เราเปลี่ยน แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายตอนที่ช่างเขาทำเนาะ โอเคก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก ท่อก็คือเขาถอดท่อออกมาเราก็ไม่รู้เขาจูนอะไรเขาขันอะไรของเขาอะ เราก็ไม่รู้นะแต่เราก็ถามเขาดูว่ามันเป็นที่อะไรเขาบอกว่าเป็นที่ปะเก็น เขาก็เปลี่ยนปะเก็นให้แล้วก็มีเปลี่ยนกรองให้กรองอากาศ ก็ดีเลยหายเลย โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ